เห็ดม่วงครับ ทำได้แล้วกินปกติ กินได้ครับ โอเคนะ อย่างที่สองครับ อันนี้ครับ ไข่ดาวหรืออาหารทำเองอาหารทำเองส่วนมากจะเป็นทุกอย่างนะหรือไม่ก็บางชิ้นส่วนนะครับก็ มันก็จะแบบว่า มันจะไม่เด้งหลุดแล้วนะกดแล้วก็ไม่เด้งหลุดเหมือนเดิมนะครับโอเคต่อไปครับแร่ม่วงนะส่วนการผมนะครับ LND CastGame ผมก็เรื่องกับเกม Stardew Valley นะครับก็วันนี้ผมก็จะมาแจก ตัวเกมเวอร์ชัน 1.10 นะครับหรือ 1.10 นะครับก็เป็นเวอร์ชันล่าสุดแล้วนะครับตอนนี้ โอเค สำหรับเวอร์ชันล่าสุดมีการปรับแต่งอะไรบ้างผมพูดถึงกันเลยนะว่าเขาปรับแต่งอะไรกันบ้างนะก็ แก้ปัญหา ตัว bundle ก็คือ ตัวที่เราเลือกฝั่ง ชาวบ้านนะครับโอเค ตรงสถานที่ที่เราเลือกฝั่งชาวบ้านนะเขาจะแก้ปัญหาตัวนั้นนะครับจะไม่มีบั๊กตรงนั้นนะครับแล้วก็ ส่วนตัวเนี่ยผมก็ไปแก้ mod ให้เองด้วยนะครับโอเค มาพูดถึงเรื่อง mod กันนะครับก็ตัว mod ภาษาไทยเนี่ยผมก็แก้ให้นะครับแต่ว่ามันจะแปลไม่เท่าแต่ก่อนนะครับก็คือ สำหรับ 1.10 นะครับหรือว่า 1.10 เนี่ยผมแก้ให้ก็คือ มันจะไม่ต้องกลัวเรื่องเห็ดม่วงแล้วนะครับแล้วก็ไม่ต้องกลัวแร่ม่วงนะครับไม่ต้องกลัวอาหารทำเองแล้วนะต่อไปนี้นะครับ สำหรับ 1.10 นะ คือมันจะไม่เด้งพวกเราพวกนั้นแล้วนะครับโอเคนะครับ โอเคแต่ว่าแลกมาด้วยอะไรนะครับถามว่า สิ่งที่เราแลกไปกับการที่เราไม่เด้งเนี่ยมันคุ้มค่าไหม นะครับผมต้อง ดูก่อนนะว่าท่านผู้ชมคิดว่าอย่างไรกันนะครับแต่ผม พูดถึงเรื่องนี้ตอนเข้าเกมเสร็จนะครับ โอเค loading อยู่นะครับผู้ชม ผมแจกลิงก์โหลดไว้ใต้ description นะครับก็ สอนดาวน์โหลดก็โอเคท้ายคลิปเลยนะ คลิปนี้มาพูดกันก่อนนะครับผู้ชมแล้วก็แจกเวอร์ชันล่าสุดนะครับแล้วก็อธิบายเกี่ยวกับว่ามันไม่หลุดนะครับ โอเคครับมันก็ไม่หลุดนะครับโอเคเดี๋ยวผมไปไว้อันนี้ก่อนแล้วกันนะคุยให้ดูก่อนมันก็จะเป็น mod ตัวเวอร์ชันล่าสุดที่ผมเคยลงแล้วก็คือ mod skin หน้าตา mod ตกปลาง่าย mod พวกเนี้ยนะครับ mod ภาษาไทยนะครับโอเคประมาณนี้นะ โอเคครับผม ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ mod ภาษาไทย mod สัตว์เลี้ยงด้วยนะครับ แล้วจะอ้อมไปเปิดทำไมนะ ก็อันนี้คนให้อาหารคนให้อาหารคนให้ของมานะครับก็ประมาณนี้นะ แล้วก็ mod พวก skin สัตว์ mod หมวกอะไรพวกนี้ก็ยังอยู่ในนี้อยู่นะครับก็ประมาณนี้นะ ถ้าถามว่ามันดีไหมโอเคเดี๋ยวเรามาคุยเรื่องนี้กันเลยนะครับ คือมันกันพวก3สิ่งนี้ได้ครับ โอเคสิ่งแรกก็คือ เห็ดม่วงครับ ทำได้แล้วกินปกติ กินได้ครับ โอเคนะ อย่างที่สองครับ อันนี้ครับ ไข่ดาวหรืออาหารทำเองอาหารทำเองส่วนมากจะเป็นทุกอย่างนะหรือไม่ก็บางชิ้นส่วนนะครับก็ มันก็จะแบบว่า มันจะไม่เด้งหลุดแล้วนะกดแล้วก็ไม่เด้งหลุดเหมือนเดิมนะครับโอเคต่อไปครับแร่ม่วงนะแร่ม่วงก็ไม่เด้งหลุดแล้วนะครับผู้ชมประมาณนี้นะผม ถ้าถามว่าแลกมาด้วยอะไรนะครับกดไม่เด้งหลุดนะครับผู้ชมเห็นไหม ไม่หลุดนะครับ ถ้าถามว่าแลกมาด้วยอะไรนะครับ ผมกินนี้ก่อนโอเคกินให้ดูนะครับ ไม่หลุดนะครับถ้าถามว่าแลกมาด้วยอะไรนะครับ โอเคไปเอาม้ามาก่อน <laughs> ผมจะยื้อเวลาท่านผู้ชมฟังนะครับ เอาม้ามาขี่เล่นพอดีรีวิว mod นะเมื่อกี้ รีวิว mod คลิปเมื่อกี้นะครับ โอเค มาเลยมาเลยชื่ออะไรก็ช่างมาเถอะ ก็มาดีครับ บินเลยครับ โอเคครับ ถ้าถามว่าแลกมาด้วยอะไร แลกมาด้วยภาษาครับ ภาษาของอะไร ภาษาของอาวุธ เอ้ย ภาษาของพวกอุปกรณ์นะครับ นี่ครับ ไอ้ภาษาของพวกแบบไอเทมนะ ผมกดค้างใช่ไหม ปกติจะมีคำแปลใช่ไหมครับ แต่เดี๋ยวนี้จะไม่มีคำแปลแล้วนะ โอเค แต่ว่าท่านผู้ชมที่เคยเล่นเกมนี้ก็น่าจะไม่มีปัญหากับเรื่องนี้นะผมว่า เพราะว่ามันก็แค่แปลไอเทมเองนะครับ ก็ต้องไม่มีปัญหาอะไรกันอยู่แล้วนะครับ ก็กดค้างดูได้เลยนะครับ ก็มันจะไม่แปลเป็นภาษาไทยให้นะ ของไอเทมอะไรพวกนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับผม ประมาณนี้นะ สำหรับ weapon ก็ไม่แปลนะครับ พวกอุปกรณ์นั่นเองก็ไม่แปลนะ แต่ว่าไม่รู้จะแปลอุปกรณ์ไปทำไมนะครับ โอเค ไปดูเรื่องอื่นกันดีกว่านะ ก็แลกมาด้วยเรื่องนั้นนะครับ แล้วก็แลกมาด้วย อีกเรื่องหนึ่งก็คือ เวลาที่เราปรุงอาหารครับ โอเค เราปรุงอาหารก็จะไม่มีภาษาไทยให้ดูแล้วนะ ว่ามันเป็นอะไรยังไง อาหารประเภทนั้นมันคืออะไรนะครับ โอเค ก็มันจะไม่แปลไอเทมแล้วนะครับ ต่อไปนี้ ผมมันคุ้มนะ กับการที่แบบว่าเราแลกมานะครับ โอเค ใครที่เคยเล่นมาก่อนจะไม่มีปัญหาตรงส่วนนี้นะครับ แต่อันนี้คนน่าจะไม่รู้กันเยอะด้วย ไอเทมพวกเนี้ยนะครับ ถ้าเราลงเนี่ยมันจะมีปัญหานะครับ คือเกมจะหลุดเอาง่ายๆนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ใครที่อยากได้แบบเดิมก็คอมเมนต์ไว้ได้นะ เดี๋ยวผมจะทำให้นะครับ ถ้าเกิดมีคนมาคอมเมนต์ว่าอยากได้แบบเดิม แต่ว่ามันจะหลุดนะครับ บอกไว้ก่อนนะ ก็นะครับ เดี๋ยวเราตัดไปตอนที่เราสอนทำเลยนะครับ โอเคนะ ไว้เจอกันเลยนะครับผู้ชม โอเค ผมก็จะมาสอนดาวน์โหลดแล้วก็สอนลงนะครับ ก็จะแจกลิงก์ไว้ใต้ description นะครับ เป็น mod แบบสำเร็จรูปนะครับ คลิปนี้ก็เป็นเวอร์ชัน 1.10 นะครับ หรือ 1.10 นั่นเองนะครับ ก็เป็นแบบว่าที่แปลไม่ครบแต่ว่ากันเห็ดม่วงนะครับ กันแร่ม่วงแล้วก็กันหาทำเอง กันเด้งแล้วครับ เอาง่ายๆนะครับ ก็สำหรับคนที่เบื่ออาการเด้งนะ แต่ว่าจะแลกมาด้วยการที่ไม่รู้ว่าไอเทมนั้นมันแปลว่าอะไรนะครับ โอเค แต่ว่าการคนที่เล่นเป็นมาก่อนหรือเล่นเกมนี้มาก่อนก็น่าจะรู้อยู่นะครับว่าไอเทมไหนเป็นยังไงนะ สำหรับตัวที่ว่ารู้ว่าไอเทมมันเป็นยังไงก็น่าจะไม่มีเหตุผลเท่าไหร่ที่ต้องมีนะครับ โอเค ก็ สำหรับใครที่เพิ่งเล่นเนี่ยก็จะมีปัญหาหน่อยนะ เพราะว่า ชิ้นแต่ละชิ้นมันคืออะไรก็จะไม่รู้เนาะ เข้าใจไหม โอเค แต่ว่าผมอาจจะแจกลิงก์แบบว่า แปลไอเทมก็ได้ว่าเนี่ยมันคืออะไรนะครับ โอเค สำหรับใครที่อยากได้แบบเดิมนะครับ แต่เป็นเวอร์ชัน 1.10 ที่ยอมทนต่อการหลุดได้นะ ผมก็จะ แจกให้นะครับ ถ้ามีคนมาคอมเมนต์ได้เยอะนะ โอเค นะครับ เดี๋ยวเราก็ ไปสอนดาวน์โหลดกันเลยนะครับ โอเค ให้เรากดไปที่หน้าเว็บไซต์นะครับ ถ้าเรากดเข้ามาในลิงก์แล้วนะครับ ผู้ชม กดไปเลยนะครับ หน้าเว็บไซต์ โอเค ให้เรากดดาวน์โหลดนะครับ โอเค แล้วก็กดดาวน์โหลดโดยตรงนะครับ โอเคครับผม กดรับไฟล์มานะครับ ไม่ต้องห่วงครับไม่มีไวรัส <laughs> ผมไม่ทำร้ายคนดูนะครับ เดี๋ยวเรารอก่อนเนาะโอเค39วินะครับ ตอนนี้ผมก็ประมาณ760กว่าซับแล้วนะ ก็ขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับ ถ้าถามว่าทำไมช่วงนี้ไม่ค่อยได้อัพคลิปเลยนะครับ เมื่อวานก็อัพแค่2คลิปนะครับ ถ้าถามว่าทำไม เมื่อวานผมมีธุระนะครับ ได้ไปเฝ้าตึกให้นะครับ ให้พ่อประมาณนั่นแหละก็เลยแบบว่าไม่ว่างนะ โอเคนะครับ แล้วก็พูดถึงเรื่องวันนี้นะครับ แล้วทำไมวันนี้ถึงไม่ค่อยว่างนะครับ วันนี้ผมไปที่ว่าการอำเภอมานะครับ ก็ไปเอาใบกองกลางนะครับ <laughs> เดี๋ยวจะโดนเกณฑ์ก่อนนะครับ อายุขนาดนี้แล้วเพิ่งไปเอามาก็โดนปรับไปครับ อายุขนาดนี้เพิ่งจะไปเอาใบกองเกินกองกลางนะครับ โอเค ก็เสร็จแล้วก็กดติดตั้งเลยนะครับ โอเค เปิดไฟไม่ได้นะในนี้ โอเค ผมลืมขอโทษนะครับ ให้เราเข้าที่ Es File Explorer นะ โอเค Es File ก็ไม่อยู่เว้ย ไม่พร้อมจริงเลย โอเค เข้า Es File Explorer เลยนะครับ ต่อไปให้ <coughs> มาน่ารักดีกว่าอย่างเงี้ย โอเค ให้เราเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็เข้าไปที่หน้าดาวน์โหลดนะ แล้วก็หาตัว zip ไฟล์นะครับ โอเค ไม่ใช่ zip ดิ ตัวติดตั้งนะ ให้เรากดติดตั้งเลยนะครับ โอเคครับผม โอเคครับ กดติดตั้งเลยนะครับ โอเค เราก็บ่นๆไปลองผ่านเนาะ ผมก็ไม่ค่อยว่างเท่าไหร่วันนี้นะครับ แต่ว่าคลื่นนี้ผมบอกเลยว่าว่างมากนะครับทำไมต้องออกเสียงว่าคลื่นด้วย คืนสิคืนนี้ค่อนข้างว่างนะครับ ผมจะพยายามอัพคลิปให้ได้เยอะเลยนะ เพื่อเป็นชดเชย คืนที่ลงน้อยนะครับผู้ชม แต่รอก่อนนะ กดเปิดเลยนะครับ เนาะให้เรากดอนุญาตเลยนะครับ ก็พัฒนาโดย Concernep F นะครับ โอเคนะ ก็เป็นแปลภาษาไทยตามปกติที่ผมสอนไปเลยนะครับ ตามต้นคลิปเนี่ยนะครับ ก็ประมาณนี้นะ สอนลงเสร็จแล้วนะครับ ก็ถ้าชอบที่ผมก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับ ที่มันไม่มีเสียงเพลงเพราะว่าเราไม่ได้ลง OBB นะครับ ก็คลิป2ลง OBB ก็เคยสอนลงในช่องผมแล้วนะ สอนลง OBB แล้วมีอะไรนะครับ ก็มีเสียงเพลงนะครับ เอาง่ายๆนะ ถ้าไม่ลง OBB ก็มีเสียงเพลงนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าชอบคลิปผมก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ใกล้จะ800 ซับแล้วใช่ไหมใกล้จะ800 ซับแล้วนะครับ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ ฝากด้วยทุกคนด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามซับกันมานะครับ ใครที่ติดตามผมตั้งแต่ก่อน1,000 ซับเนี่ยสุดยอดมากเลยนะ <laughs> ก็ขอบคุณด้วยนะครับ สำหรับคนที่ติดตามผมมาตั้งแต่ประมาณ100-200 ซับแรกๆนะ โอเค ขอบคุณมากครับผม บ๊ายบายนะครับ LND CastGame ครับผม ซับแนวผมด้วย
I got booty on my mind, I got booty on my mind. Liquid lube around his booty, I just watch the booty cry. The dick is going ski squirt in the booty's traumatized. I didn't mean to come shoot him, he just caught it in his eye.